อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับนี่ พา เอฟ ซี มาย้ายบ่อครับย้ายบ่อมาจากงานปากบ่อครับนี่ มาถึงบ่อเดิมครับ ตรงนี้ เอฟ ซี คนไหนเคยติดตามก็จะจำได้ครับว่าบ่อนี้เคยขุดไป น่าจะช่วงวันที่สามหรือวันที่สี่นะครับ ช่วงวันที่สามวันที่สี่มกราครับตัวนี้นี่ก็มาเก็บบ่อครับ ตรงนี้มาเก็บบ่อให้เอ่อเจ้าของที่ครับ เพราะว่า ที่ย้ายออกไปตอนนั้นคือรองานนะครับ รอที่เทที่เทเคลียร์ยังไม่เสร็จครับ ก็เลยยังขุดไม่เสร็จเนาะ เอฟ ซี เนาะทีนี้ขุดเสร็จแล้วครับก็เลยมาไอ้ทีนี้เคลียร์ที่ลงเสร็จแล้วครับนี่ก็เลยมาเก็บบ่อให้เขาครับก็ย้ายรถมาถึงแล้วครับ แต่ว่ารถดำยังไม่มาเลยสักคันเลย ก็เลยยังไม่ลงครับ ถ้ารถดำไม่มาก็จะย้ายไปทำงานเหมาครับนี่อยู่กับเอ่อ เอส เจ็ดร้อยของเราครับวันนี้ รถบ้านๆครับ เอส เจ็ดร้อยบ้าพลังครับผม ทีมงานปลาเหลาเจริญทรัพย์นะครับอู้เสียงรถเกียรมาแล้วมั้งนี่มาก่อนเขาเลยนู่เสียงรถเกียรปลาเหลาแน่ๆเลยมาแล้วครับปลาเรามาก่อนรถดำอีกครับรถดำน่าจะยังไม่ตื่นมั้งอ๋อไม่รู้จะว่าไงนะครับเนาะเรามาแล้วครับบ่อนี้ก็ขุดสระใหญ่อยู่ครับ แต่ทางขึ้นโหดมากครับ ทางขึ้นโคตรชันอ่ะ ตรงนี้ดูบอกเลยครับว่าทางขึ้นตรงนี้นี่คันไหนไม่แรงนี่จบข่าวครับ จบข่าวเลยโอ้สว่างมาแล้วครับหนุ่มสว่าง เจ โอ เจ็ด อี ครับอันนี้ดูทางขึ้นครับ อย่างโหดเลยนี่ตรงนี้นี่ มาแล้วครับ โอ้ มาแต่เช้าครับสมหวังมาขั้นแรกเลยครับ โอ้ กว่าจะมาได้ครับใช่ธรรมดาครับ สามารถครับสามารถ เอาเดี๋ยวผมเอารถลงก่อนนะ เอฟ ซี นะไม่มี ใครถือกล้องให้ครับ อ่ะนี่ก็ลงเสร็จแล้วครับตอนนี้ ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอรถดำอยู่ รอสมหวังเก็บเทรลเลอร์ครับ เจ็ดร้อยของเรา มาแล้วครับบาวี ล็อกกี้ครับ นี่สามารถทำทางครับนี่
บอกหวังลูกทางเนี่ย เดี๋ยวคือรถกูดังเนี่ย รถไปวิ่งเนี่ยแต่ลงนี่
เอารถหุ่น
ไอ้คนนี้น่าไปรู้เลยไอ้นั่นจะไม่ได้บอกแต่ว่าแต่มันแล้วก็
อืม อ่ะวันนี้เกียร์ทางในสายเลยเด้อ อ๋อ เออ ห่วย
ยัง
เดี๋ยวมันจะพาไปเบิ่งงาน
อยู่ไหน
ไป
โอ
โอ้้ ไปดูงานครับไปดูที่คูดีครับตัวนี้ สระไม่พอครับสระไม่พอ ที่เทประมาณสามสี่ร้อยเที่ยวครับบ่อมีอยู่ร้อยกว่าเที่ยวเองตรงนี้ เดี๋ยวไปดูที่ขุดใหม่ครับ ดูที่ขุดใหม่กัน
ยังตกเย็นเลย
ช้ำเลย ว่าสว่างรถกูจอดตากแดดนะพูดไหมห่มไหม โอ
ยับ้ อับว่าขอเทนไหมยังยื่นเนาะ
เนี่ย เบลอะ
ทางเดียว
ยังเบล
พันน้อยๆเองเนาะ
อืม
เปลี่ยนโอลิงหมด
ถือโคตรเลย
ไปไปไป
มันจะถือกันเนาะ
อืม
รอมัน
ถือแห้ง
โค้งอยู่เนาะ
ยีโคงอยู่นะ ตกรู้ไหม น่าจะลืออยู่ไหนวะ
ไอ้นี่นะ ได้อยู่นี่
มาดู บ่อดินครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ น่ะกุดทรายอยู่ฝั่งนั้นครับเนี่ยลอกนาฝั่งนี้ครับ บ่อดินไม่ไกลครับทีมงานเรา
ไม่ใช่
ทำนี้นะ
เออพัดจะขึ้นไปกี่หน้า
เออ
อย่าไว้บอกไม่ต้องอย่าไว้เนาะ
ปูซ้ำบุญว่าแมน
ตามจริงมันต้องเอาจากให้กูเลยแม่นบ่น่ะ
เออ เออทำไมนั้นพอดีนั่นงามไหมอันนี้มันก็ยังสูงอยู่นี่ นี่ครับ
นี่ตักเอา
ลอกนาตรงนี้เนี่ย
มาเรื่องนั้นกูคิดเนาะเรื่องเดี๋ยวนี้ ทางกูดีได้นั่นกูบ่ได้ยุ่งกันบ่ทางกูดี ทุกใจมันบ่ โอ
นี่
้
มันจะเลื่อนเลย
นี่ครับลอกตรงนี้ครับหมดเลยครับ
บ่ให้อ่ะ
ลอกหน้าดิน ก็เดี๋ยวเสร็จสระนั้นก่อนครับถึงจะ มา
เออให้บอกให้น้องเนี่ย
ต่อนะครับนะ มันมันมันแห้งโพด เอาไว้ก่อน
เอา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 ไปเรื่องเนาะ
อืม แห้งโพด
ดินมันใกล้อยู่นี่มันมีดินใกล้ไง
โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
ที่มาเนี่ยล่ะ